สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 25 กันยายน 2020 นะคะ ณ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าๆแล้วค่ะ เกดเลิกงานมานะคะ วันนี้เกดจะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านนี่แหละนะคะ คือช่วงนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ตามป่าเขานะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนสีสันสวยงามค่ะ สีส้มสีเหลืองสีแดงนะคะ มาชมบรรยากาศกันค่ะ คือเกดเป็นคนที่ชอบฤดูใบไม้ร่วงมากๆเลยนะคะ ในช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มหนาวเย็นนะคะ คือก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่ให้เราได้เห็นความสวยงามของธรรมชาตินะคะ เกดก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็น สภาพบรรยากาศที่นี่ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ อุณหภูมิอยู่ที่ 20 เศษๆนะคะ ก็ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีลมปล่อยๆนิดๆนะคะกำลังดีเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศค่ะ ตรงโซนนี้ก็เป็นพื้นที่ของเรานะคะ ก็ให้เขาปลูกหญ้านะคะ ทางฝั่งนู้นก็เป็นบ้านของเรานะคะ มาตรงจุดนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่สามีเอารถแทรกเตอร์มาเกรดปรับ สภาพตรงนี้นะคะ เพื่อถากพวกต้นไม้ที่รกรุงรังเอาไปกองกันอยู่นั่นนะเห็นไหมคะ <laughs> ที่เขาปลูกข้าวโพดก็เป็นพื้นที่ของเรานะคะ ตอนนี้เขาตัดข้าวโพดออกไปแล้วนะคะ คือเขาตัดไปทั้งต้นเลยเพื่อที่จะเอาไปให้วัวนะคะ คือเป็นเหมือนกับว่าเขาตัดแล้วก็บดไปคล้ายๆกับว่าเป็นรำลักษณะนั้นแหละนะคะ ถ้าบ้านเราเรียกกันเนาะ ก็เขาตัดไปแบบเกรียนเลยนะคะ นี่นะคะข้าวโพดที่เขา ตัดออกไปจะแห้งประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจะไม่แบบว่าแห้งมากนะคะ บางคนเขาก็จะเอาไว้แบบว่าแห้งสนิทเลยนะคะ แบบนั้นเขาจะสีเอาเฉพาะเม็ดข้าวโพดนะคะ แต่ถ้าแห้งประมาณนี้เขาจะเอาทั้งต้นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะไม่ถึงกับว่าแห้งมากเกินไปนะคะ นี่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะ <laughs> เหลือหลายฝักอยู่นะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนิกกี้ชอบเอาไปแทะมากเลยนะนี่ สวยงามนะคะ แต่ว่าข้าวโพดนี่ไม่มีรสชาติหวานเลยนะพี่น้องจ๋าเกดเคยขโมยของเขาไปต้มลองชิมดูนะ คือไม่มีรสชาติหวานเลยค่ะ ตอนที่มันยังอ่อนกว่านี้นะคะ เกดลองเอาไปต้มดูแล้วค่ะ นี่นะคะ โอเค เดินไปทางฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมคะว่าใบไม้กำลังเริ่มเปลี่ยนสีสันสวยงามบนภูเขาเดี๋ยวเกดพาเดินไปดูทางฝั่งนู้นนะคะ รู้สึกว่าปีนี้ใบไม้เปลี่ยนสีสันสวยงามมากกว่าปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วนี้ไม่สวยขนาดนี้นะคะ คือก็แล้วแต่สภาพอากาศนะคะ คือในตอนกลางคืนเนี่ยอากาศเย็นมากๆ พอตอนกลางวันมาก็มีแสงแดดออกมานะคะ คือทำให้ใบไม้เปลี่ยนสีสันได้สวยงามค่ะ ส่วนโรงนาและบ้านที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นของชาวออมิชนะคะ ชาวออมิชคนนี้เขามีพื้นที่มากกว่า100 เอเคอร์ พื้นที่ของเขาส่วนใหญ่เขาก็ทำการเกษตรนะคะ ปลูกข้าวโพด ปลูกพืช ปลูกผักต่างๆขายในฤดูร้อนนะคะ นี่เขาก็มีไม้นะคะ ฟืนไว้ขาย แล้วเขาก็รับทำเป็นประตูนะคะ กรงเหล็กลักษณะนี้นะคะ นี่ก็ขายเหมือนกันค่ะ เขาก็รับออเดอร์นะคะ แล้วแต่ใครมาสั่งเขาก็ทำให้ค่ะ ส่วนรถที่เพื่อนๆเห็นนี่เขามาซื้อของนะคะ นี่เป็นแผงขายพวกผลผลิตทางการเกษตรของชาวออมิชนะคะ ซึ่งก็มีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าผลผลิตส่วนใหญ่ของเขานี่จะมีคนมารับซื้อถึงที่เลยนะคะ นี่ก็เป็นแค่บางส่วนที่เขานำออกมาวางขายเท่านั้นค่ะ ก็มีพวกมะเขือเทศ มีมันเทศ มีหอมหัวใหญ่นะคะ เราซื้ออะไรเขาก็มีราคาบอกไว้นะคะ เราก็หยอดเงินลงในกล่องนะคะ เขาจะมีกล่องไว้ใส่เงินให้ค่ะ ตอนนี้เกดก็กำลังเดินขึ้นเขานะคะ ต้นไม้บริเวณแถบนี้ส่วนใหญ่เป็นต้นเมเปิลนะคะ ซึ่งสีสันสวยงามมากค่ะ เวลาที่เขาเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ สีเหลืองเต็มต้นเลยพี่น้องจ้าสวยมากค่ะ ทางด้านนู้นบนเนินเขาทางฝั่งนู้นเป็นต้นสนนะคะ ต้นสนต้นเล็กๆที่เขาปลูกนะเขาปลูกไว้เพื่อตัดขายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ใช้เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ สีสันสวยงามมากค่ะ ผืนป่าแถบนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีป้ายติดไว้อย่างนี้เลยนะคะ private property ห้ามล่าสัตว์ห้ามตกปลาห้าม วางที่ดักสัตว์อะไรต่างๆนานาตอนนี้เกดก็พาเพื่อนๆเดินขึ้นมาบนเขานะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างหลังนี้ต้นไม้ก็เป็นสีเหลืองสีส้มนะคะกำลังเปลี่ยนสีสวยงามนะคะ ก็ นี่แหละค่ะบรรยากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็สวยงามแต่ว่าก็ไม่ยาวนานนะคะในช่วงระยะเวลาสั้นๆเราก็ต้องเชยชมณตอนนี้นะคะ <laughs> แต่ให้เต็มที่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเกดก็จะขับรถชมบรรยากาศนะคะเพราะว่าเกดเป็นคนที่ชอบฤดูใบไม้ร่วงนะคะชอบเห็นต้นไม้เปลี่ยนสีสันสวยงามขึ้นเขามานี่ก็เหนื่อยอยู่เด้พี่น้องจ๋าคือก็ค่อนข้างสูงอยู่นะตอนขับรถนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเวลาเดินเนี่ย เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะคะ ตอนนี้เกดก็เดินขึ้นมาจนเกือบถึง สุดเนินเขาแล้วนะคะ ตรงนี้มีร่องน้ำนะคะแล้วก็เกดก็สังเกตไปเห็นว่ามีเห็ดนะเพื่อนๆเห็นไหมคะมีเห็ดด้วยนะพี่น้องจ๋าอยากรู้จริงๆว่าเป็นเห็ดอะไรนะ <laughs> อยากจะลงไปดูจริงๆค่ะแต่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะเขาห้าม บริเวณแถบนี้บ้านแต่ละหลังเขาก็จะอยู่ค่อนข้างห่างกันนะคะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีพื้นที่กันคนละค่อนข้างมากนะคะ ก็ทำไร่กันซะส่วนใหญ่ค่ะบางคนเขาก็ปลูกหญ้าบางคนเขาก็ปลูกข้าวโพดบางคนเขาก็ปลูกซอยบีนนะคะก็คือถั่วเหลืองก็แล้วแต่นะคะบางคนเขาไม่ได้ทำเองเขาก็ให้ชาวไร่ปล่อยให้ชาวไร่มาเช่าทำนะคะ ตอนนี้เกดก็เดินลงเขาแล้วนะเพื่อนๆ เดินลงเขาค่ะเดี๋ยวเกดจะให้ดูต้นวอลนัท ต้นวอลนัทปีนี้ไม่มีลูกเลยนะเพื่อนๆ ไม่มีลูกสักลูกเลยนะเท่าที่เกดมองดู นี่นะคะวอลนัทนะคะ สูงมากเลยค่ะต้นนี้คงจะอายุนานหลายปีมากนะคะ ปีที่แล้วนี่เขามีลูกดกอยู่นะลูกเขาร่วงเยอะแยะเลยแต่ว่าปีนี้นี่ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีสักลูกเลยเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหม ไม่มีเลยจะว่าร่วงไปแล้วมันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเกดไม่เห็นมีสักลูกเลยนะคะ นี่นะคะ บริเวณแถบนี้ ปีที่แล้วนี่มีลูกร่วงอยู่แถวนี้เต็มเลยนะคะ ปีนี้ไม่มีเลย นี่นะคะ ลักษณะของต้นวอลนัทก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ชมกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบไหมคะบรรยากาศแบบนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะจะเข้าบ้านแล้วพี่น้องจ๋าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะทุ่มแล้วค่ะ <laughs> เดินจนเหนื่อยเลยนะคะเนี่ย